สิทธิการยืมสำหรับสมาชิกของศูนย์เรียนรู้และหอสมุดกันนะคะ ทางหอสมุดแบ่งประเภททรัพยากรสารสนเทศที่สมาชิกสามารถยืมได้ ได้แก่หนังสือทั่วไป ดิกชันนารีและหนังสืออ้างอิง นวนิยาย เรื่องสั้น วารสาร และสื่อโสตทัศน์ ซึ่งสมาชิกสามารถยืมได้ตามสิทธิที่กำหนดค่ะ สิทธิในการยืมสำหรับอาจารย์และบุคลากร ยืมได้ 30 เล่ม 60 วัน สิทธิในการยืมสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และนักศึกษาปริญญาเอก ยืมได้ 20 เล่ม 30 วัน สิทธิในการยืมสำหรับสมาชิกบุคคลภายนอก และบัณฑิตช่วยงานยืมได้ 5 เล่ม 15 วันนะคะสำหรับค่าปรับหนังสือ เกินกำหนดส่งทางศูนย์เรียนรู้และหอสมุด คิดค่าปรับวันละ 5 บาท ต่อเล่มต่อวันชำระค่าปรับ ผ่านโมบายแบงกิ้งไม่รับเงินสดนะคะ ขอบคุณค่ะ